คู่รักลูกสามปิดอู่แล้วฝ่ายชายยกธงขาวยอมทำหมันตามใบสั่งภรรยา กลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้ หลังจากที่ลิเดียสรันรัตน์ออกมาโพสต์ข้อความว่าจะทำหมันหรือ จะให้เปลี่ยนผัวคะก็บอกดีๆแล้วเคยฟังไหมคะทำสักทีจบจบ book your vasectomy now No more Barbie and no more sex until you get snip หลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย แต่ไม่วายมีกระแสว่าโพสต์เรื่องทำหมันนั้นแท้จริงแล้วมันกลายเป็นคอนเทนต์โปรโมทรายการ หรืออะไรหรือเปล่า ล่าสุดฟากฝั่งแมทธิวดีนสามีหนุ่มออกมาเคลื่อนไหวพร้อมยกธงขาวระบุแคปชั่นว่า I will do anything for you ผมทำเพื่อคุณได้ทุกอย่างครับ ผมเห็นใจความเหนื่อยของคนเป็นแม่ ที่แพ้ท้อง อุ้มท้องตลอด 9 เดือนจนคลอดลูกมันเหนื่อยจริงๆ ผมเห็นคุณมาในทุกช่วงเวลา ที่คิดอยากมีลูกอีกคนก็เพราะเห็นครอบครัวเรามีความสุขมากเวลาอยู่กับลูกๆบวกกับการที่เดมิ อยากมีน้องสาวมากๆ แค่นี้แหละ แต่ถ้าที่รักยืนยันว่าจะให้ทำหมันจริงๆ ก็พร้อมตามใจภรรยาอยู่แล้วแวว สระอาจ้าไม่เคยขัดแอดไลเดียซารุณรัตน์